สวัสดีค่ะ เพจ Royal World Thailand ได้นำเสนอข่าว สมเด็จพระราชาธิบดีวิคเตอร์ ทูลาเร่ที่ 3 แห่งอาณาจักรบาเปดี ในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ สวรรคตเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปีคริสตศักราช 2021 ที่ผ่านมา สิริพระชนมายุเพียงแค่ 40 พรรษา โดยราชวงศ์ได้มีแถลงการยืนยันการสวรรคต ณ โรงพยาบาลเนสแคมูตในกรุงพริทอเรีย จากการทรงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทรงครองสิริราชสมบัติเพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น สมเด็จพระราชาธิบดีวิคเตอร์ ทูลาเร่ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชาธิบดีไรเน่ ทูลาเร่ โดยเมื่อพระราชบิดาสวรรคตเมื่อปีคริสตศักราช 2007 ทำให้ยังไม่สามารถสืบราชสมบัติได้ ด้วยเหตุผลที่ว่ายังทรงพระเยาว์เกินไป จึงได้เจ้าชายคากากูดี เคนเนต พระราชปิตุลา เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นกษัตริย์แทนพระองค์ไปก่อน จนกว่าจะทรงบรรลุนิติภาวะ แต่แล้วเกิดความขัดแย้งขึ้น เมื่อเวลานั้นมาถึง สมเด็จพระราชาธิบดีคากากูดี เคนเนต กลับไม่ยอมสละราชบัลลังก์ตามสัญญา จนนำไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมาย เพื่อพระราชสิทธิ์อันชอบธรรมในการทรงราชย์ โดยสมเด็จพระราชาธิบดีวิคเตอร์ ทูลาเร่ ได้รับพระราชสิทธิ์อันชอบธรรมตามสภารัฐธรรมนูญเมื่อปีคริสตศักราช 2019 โดยมีประธานาธิบดีคิริล รามาโพซา แห่งแอฟริกาใต้ ได้รับรองพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งบาเปดี เมื่อเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช 2020 ขอขอบคุณภาพและข่าวจาก Royal World Thailand และ SABC News ค่ะ